สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะชวนทุกคนนะครับมาออกกำลังกาย cardio กันนะครับ ยาวๆไปเลย สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ ด้วยอุปกรณ์ง่ายๆเลยนะครับ ขวดน้ำนั่นเองนะครับ ขวดใหญ่หนึ่งขวดนะครับ แล้วก็ขวดเล็กสองขวดนะครับ ใครหาไม่ได้นะครับ ได้แต่ขวดเล็กก็ใช้ขวดเล็กอย่างเดียวก็ได้นะครับ ใช้สองขวดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าบางท่าเนี่ยมันจะสลับใช้สองขวดบ้าง ใช้หนึ่งขวดบ้างนะครับ สลับกันนะครับ ถ้าเกิดใครมีขวดใหญ่ก็เอามาเตรียมมาไว้ด้วยละกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงทำตามกันไปยาวๆเลยนะครับ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ โอเค ลุย โอเคครับ เริ่มกันเลยนะครับ ท่าแรกนะครับ bicep curl นะครับ ยกขึ้นมาธรรมดาเลย นี่ ท่านี้ ปึ๊บ เป็นการวอร์มก่อนง่ายๆนะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครมีขวดใหญ่ขวดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ เป็นแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ จับ หัวท้ายขวดนะครับ แล้วก็ยกขึ้นสลับกันได้เหมือนกันนะครับ ไป ใครมีสองขวด พยายามโฟกัสนะครับ ให้ศอกติด แนบลำตัวตลอดเวลานะครับ โอเค คราวนี้พัก สิบ วินาที กลับมาเป็นที่สองขวดนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะก้าวไปด้านหลังก่อนนะครับ ก้าวขาซ้ายไปด้านหลังก่อน ย่อตัวลงเอนตัวไปด้านหน้านิดนึงนะครับ เสร็จแล้วห้อย มือลงแล้วดึง ขวดขึ้นมาด้านข้างนะครับ บีบสะบักเข้าหากันตอนดึง ชึบ เดี๋ยวทำด้านข้างให้ดู ชึบ ดึงขึ้นมาบีบสะบักเข้าหากัน ทิ้งขวดลงไปด้านล่างปกติเลยนะครับ กลับมาด้านหน้าชึบ คนที่เริ่มทำใหม่ๆนะครับ ค่อยๆทำไม่ต้องรีบนะครับ โฟกัสที่สะบัก ด้านหลังนะครับ ศอกพยายามแนบชิดติดลำตัว แทงขึ้นมา ไปเรื่อยๆครับ อ่าโอเค พักสิบวินาทีเดี๋ยวเปลี่ยนขานะครับ เมื่อกี้ด้านซ้ายแล้ว คราวนี้เราก้าวข้างขวาไปด้านหลังบ้างนะครับ <coughs> จะหันข้างให้ดูกัน ด้านหลังดึง ปึ๊บ รักษาแนวหลัง ให้ตรงตลอดเวลาด้วยนะครับ อ่า ดึงบีบสะบักเข้าหากันแทงศอกไปด้านหลัง แขนพยายามให้ติดแนบลำตัวตลอดเวลา ชึบ หายใจเข้าหายใจออกปกติเลยนะครับ ไม่ต้องกั้นหายใจ บีบสะบักอย่าลืมโฟกัสที่สะบักด้วยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวด้านหน้านิดนึง อ่ะ ท่าต่อไปนะครับเดี๋ยวเอาสองขวดนี่แหละนะครับ พักสิบวิยืดเส้นยืดสายนิดนึง มาพร้อมครับ ยกขึ้นมาด้านหน้าเลย ขึ้นมาให้ อยู่แนวเดียวกับหัวไหล่นะครับ ปึ๊บขึ้นมาแล้วก็ลง ไปวางที่หน้าขาของเราเหมือนเดิม ค่อยๆลดระดับลงนะครับเพราะว่าขวดน้ำเราอาจจะ หนักเบา ไม่เท่ากันนะครับบางคนยกบ่อยแล้วอาจจะรู้สึกเบาเกินไปนะครับก็ใช้วิธีการ ทำให้ช้าลงนะครับ ให้กล้ามเนื้อได้เกร็งมากขึ้น ชื่อ ปึ๊บอืม โอเคเดี๋ยวคราวนี้เรามาเปลี่ยนเป็นขวดเดียวบ้างนะครับ ใครมีขวดใหญ่เอาขวดใหญ่ขึ้นมาเลยถือสองมือ นะครับ <coughs> reverse นะครับก้าวก้าวขาไปด้านหลังขาซ้าย ย่อตัวลงแล้วยกมือขึ้นไปด้านหน้า ย่อกลับมาเขย่งเท้าปึ๊บ ก้าวกลับไปขาข้างเดิม ปึ๊บ เขย่งเท้า ก้าวกลับ ปึ๊บ ก้าวกลับ อ่าเปลี่ยนขาบ้าง ก้าว เขย่งเท้าขึ้น ก้าวหลังย่อตัวลง การที่เราใช้ ขวดน้ำขวดเดียวเนี่ยมันจะทำให้ตอนที่เรายกมือครับ มันบังคับองศาได้ง่ายขึ้น มันจะไม่กางออกเยอะเกินไปนะครับทำให้แนว เวลาเรายกขึ้นอ่ะมันจะยกขึ้นสุดมากกว่าเรา สองมือมันอาจจะเป๋ได้นะครับ อ่ะมา ท่าต่อไปใช้ขวดเล็กสองขวด นะครับ ศอกแนบชิดลำตัวนะครับถือขวดเหมือนเราจะดื่มน้ำเลยนะครับแต่คราวนี้เราจะเปิดมือออกด้านข้าง เอากลับมาด้านหน้า แค่นี้เองนะครับ ค่อยๆเปิด ชึบ ชึบ โอเคไปเรื่อยๆ ปั๊บ อืม มาถึงตอนนี้เราจะเริ่มรู้สึก ร้อนๆ ช่วงไหล่ช่วงแขนแล้วนะครับ โอเคพักแป๊บหนึ่งคราวนี้เมื่อกี้เราเปิดแบบนี้แล้ว rotation แล้วนะครับนี่เราเปิด เต็มวงของมือเราเลยนะครับกางออกนะครับท่า fly กลับมาด้านหน้า เปิด อ่าทำช้าๆนะครับไม่ต้องรีบ เปิด ชึบ อืม ทำตามกันไปเรื่อยๆครับ เกร็งหัวไหล่เอาไว้นะครับ เกร็ง แบบไม่ยกไหล่ขึ้นมาอย่างนี้นะมันจะ ทำให้เราปวด คอปวดหนอกคอเราได้นะครับพยายามกดไหล่ลงนะครับแล้วก็ บีบ มือบีบหน้าอกเข้าหากันนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็นใช้ขวดเดียวบ้างนะครับใครไม่มีขวดใหญ่เอาขวดเล็กก็ได้นะครับขวดเดียว <coughs> ไปที่เข่าซ้ายก่อนนะครับ ย่อตัวลงนะครับบิดตัวเอาขวดไปวางไว้นอกเข่าแล้วก็ดึงตัวขึ้นมาเหวี่ยง เหวี่ยงขวดขึ้นไปด้านบน ย่อกลับลงมาสควอต เหวี่ยงกลับขึ้นไป ย่อ เหวี่ยง ย่อโอเค ไปเลย ยาวๆ เปิดไหล่ให้สุด ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องเหวี่ยงเยอะ อย่าใช้แรงเหวี่ยง ใช้แรงจากกล้ามเนื้อบิดตัวไปช้าๆ จะได้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บนะครับ โอเคพักสิบวิเดี๋ยวสลับข้างนะครับมาด้านขวาบ้าง <coughs> อ่าย่อ บิดตัว ขวดน้ำอยู่นอกของหัวเข่า บิดขึ้นไปเลย เหวี่ยงกลับลงมาเหมือนเราฟันไม้นะครับท่าพุชอป ชุบ ฮึบ ฮึบ อย่าก้มหลังเยอะนะครับ หน้าอกยัง ชี้ไปด้านหน้าอยู่ นะครับไม่ไม่ก้มลงไปเยอะนะครับ ดูแนว สายตาเราจะอยู่ด้านหน้าตลอดเวลา ไม่มองพื้นนะครับ โอเคพักสิบวิ นะครับมาเดี๋ยวต่อ ด้วยอีกท่าหนึ่งนะครับเมื่อกี้เราย่อแล้วคราวนี้เรา ยกขึ้นมาบ้าง ไปด้านขวาก่อนนะครับยกขึ้น บิดตัวแล้วแทงเข่า ฮุบ บิดกลับมาแล้ววางลง ยกขึ้น แทงเข่า บิดกลับมาวาง ยกบิดแทง หายใจออก หายใจเข้า ออกวาง ยก วาง วาง เวลายกเข่า ใช้แรง กล้ามเนื้อหน้าท้องดึงเข่าเข้ามานะครับอย่าใช้แรงเตะแรงเหวี่ยง โอเคพักสิบวินะครับมาเดี๋ยวต่อกันอีกข้างหนึ่ง <coughs> อ่ายกขึ้น บิดตัวแทงเข่า หายใจออก วางลงยก เซเซ ยก ฮึบ อืม ฮึบ เอ ลง เลยครึ่งทางแล้ว ท่านี้ก็จะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องไปด้วยนะครับ ยก โอเคพักสิบวิ นะครับ คราวนี้ต่อไป เรามาเล่น พร้อมกันสามส่วนเลยนะครับ จับขวดไว้เหมือนเดิมสองมือนะครับยกขึ้น bicep curl shoulder ยกขึ้นเสร็จแล้ว tricep ต่อเลยกดลงด้านหลังนะครับ ยกขึ้น ลง แล้ววาง bicep ขึ้นมาใหม่ ยกใช้ไหล่แล้วก็ tricep นะครับ ลง ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้น งอ ใช้ขวดเดียวจะ บังคับง่ายหน่อยนะครับถ้าใช้สองขวดแรงเหวี่ยงมันจะน้ำหนักน้ำนะครับขวดน้ำมันจะ ทำให้มือเราเป๋ได้นะครับก็ ใครฝึกใหม่ๆใช้ขวดเดียวก่อนก็ได้นะครับ ลง ยกขึ้น ยกขึ้นหัวแล้วก็ พับ ข้อศอกลง ปึ๊บ ลงนะครับอ่า คราวนี้ได้ทั้งแขนด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ <coughs> มาต่อกันเลย คราวนี้ยื่นแขนออกมานะครับใครมือใหม่นะครับหงายอ่าหงายหงายฝ่ามือแล้วก็ดึงเข้ามาเหมือน bicep curl เลยแต่คราวนี้เราจะเกร็ง หัวไหล่ด้วยนะครับ ไปเรื่อยๆเลยท่านี้นะครับ ส่วน ใครที่ มีแรง เหลือเฟือ <laughs> นะครับ อยากให้ ลองทำแบบนี้ดู คว่ำมือนะครับ จะได้ forearm ไปด้วยนะครับ งอกลับขึ้นมา ปึ๊บ แค่คว่ำมือกับหงายมือนะครับความรู้สึกก็จะต่างกันละ ไม่เชื่อลองทำดูนะครับ อันนี้ก็จะได้ forearm ด้วย ปึ๊บอ่าพักสิบวินาทีครับ มาถึงสองท่าสุดท้ายสองนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ <coughs> ข้างขวาก่อน นะครับ squat ลงนะครับ ปึ๊บ ยกขึ้น แล้วก็ชูขวดน้ำขึ้นไปด้านบน squat ชูมืออีกข้างหนึ่ง balance ตัวไว้นะครับปึ๊บ ปึ๊บ squat ลง ยกไหล่ขึ้น ปึ๊บ อ่า ที่ผมทำอย่างนี้แต่ว่า เป็นจังหวะหายใจออก ไป เหลืออีกข้างหนึ่งแล้วจบแล้ว พักสิบวิครับเปลี่ยนข้างมา นาทีสุดท้าย มาตั้งท่าพร้อม ไปย่อลงก่อน ขึ้น ยาวๆ ฮึบ ถึงเห็นกล้องว่า ขวดน้ำผมเลยเฟรม ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> อ่า สิบวินาทีสุดท้ายครับ จุ๊บ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับสำหรับท่า cardio นะครับ สิบห้า นาทีนะครับกับขวดน้ำนะครับท่าง่ายๆแต่ได้เหงื่อแน่นอนนะครับใครยังไม่เหนื่อยนะครับย้อนคลิปกลับไปแล้วทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเป็น สามสิบ นาทีนะครับรับรองว่าคุณ burn ได้หลายแคลอรี่เลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ลากันไปก่อนแค่นี้นะครับสวัสดีครับ